อย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกนะครับว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์พอโดนตัดน้ำตัดไฟตรงชเวโกโกเนี่ยตอนนี้ เริ่มย้ายฐานลงมาใต้ชเวโกโกประมาณห้าสิบกิโลใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ มีรายงานจากนายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคประชาชนค่ะ ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐ ก็มีการเปิดเผยข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับเมืองไท่ฉาง ซึ่งก็กำลังกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค่ะ โดยระบุว่ามีสมาชิกและก็เหยื่อรวมกันนับหมื่นคน และเป็นพื้นที่ที่มีความโหดร้ายทารุณสูงโดยเมืองนี้นะคะ หรือว่าเมืองไท่ฉางก็อยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตยหรือว่า DKBA ซึ่งก็ขาดความเป็นเอกภาพค่ะ โดยแกนนำหลักนะคะก็คือทรายจ่อละหรือว่าโกซาย ซึ่งก็มีพฤติกรรมโหดร้ายแล้วก็คล้ายกับหม่องชิดตูที่ชเวโกโกนอกจากนี้นะคะก็มีรายงานว่าหลายคนพยายามที่จะหลบหนี แล้วก็มีการพบศพลอยอยู่ในแม่น้ำเมยเป็นประจำ โดยเฉพาะช่วงน้ำหลากค่ะ
ก็เดี๋ยวเพื่อเพื่อป้องกันความงงนะสตางค์อย่างอินโฟกราฟิกเนี่ย
ค่ะ
คือไอ้จุดใหญ่เนี่ยมันจะมีชเวโกโกกับไท่ฉางเดี๋ยวเราค่อยมาเคลียร์ทีละประเด็นก่อนว่าชเวโกโกเนี่ยมันอยู่ห่างจากชายแดนไทยเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
สำหรับเมืองชเวโกโกนะคะ ซึ่งก็เป็นฐานอาชญากรรมไซเบอร์ที่ใหญ่ที่สุดในเมียนมาค่ะ ตั้งอยู่ห่างจากสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่ง ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร มีพื้นที่กว่า เจ็ดร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตรค่ะ ครอบคลุมแนวชายแดนจากอำเภอแม่สอดถึงอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากบริหารบริหารโดยเซอร์จือเจียง หรือว่าเซอร์เกรียงขายนะคะ ซึ่งก็เป็นชาวจีนสัญชาติกัมพูชา แล้วก็เป็นผู้ต้องหาคดีเว็บพนันชาวจีน ซึ่งก็ถูกจับในไทยเมื่อเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับเมืองไท่ฉางนะคะ ก็เป็นเมืองสแกมเมอร์แห่งใหม่ ซึ่งก็เติบโตอย่างรวดเร็ว ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามตำบลช่องแคบ อำเภอพบพระจังหวัดตาก เพิ่งก่อสร้างเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และกำลังกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของขบวนการสแกมเมอร์ มีบริษัทสแกมเมอร์กว่า สามสิบ แห่งตามแนวชายแดนไทยเมียนมา แล้วก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยทางด้านเมืองไท่ฉางค่ะ ก็อยู่ภายใต้การควบคุมของ DKBA โดยมีสายจ่อละหรือว่าโกไซนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้มีอิทธิพลหลักในการควบคุมพื้นที่ค่ะ
พูดถึงกะเหรี่ยง DKBA อย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรก อย่างที่น้องสตางค์เกริ่นไว้นะครับ ว่ากองกำลังของ DKBA หรือว่ากะเหรี่ยงพุทธเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยที่ควบคุมพื้นที่ตรงข้ามอำเภอพบพระจังหวัดตาก จังหวัดตากนะครับ สรุปว่าตัดสินใจยุติการช่วยเหลือเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เนื่องจากไม่สามารถแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง
ทางด้านกองกำลัง DKBA นะคะ หรือว่ากะเหรี่ยงพุทธเพื่อประชาธิปไตยค่ะ ซึ่งก็ควบคุมพื้นที่ตรงข้ามอำเภอพบพระจังหวัดตาก ตัดสินใจที่จะยุติในการให้ความช่วยเหลือเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เนื่องจากไม่สามารถแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะ คุณผู้ชมทางด้าน DKBA ก็มีการนำตัวเหยื่อส่งกลับไทยผ่านอำเภอพบพระจำนวน สองร้อยหกสิบ คนแต่ว่าปัจจุบันก็ยังมีเหยื่อที่ต้องดูแลอีกกว่า สามร้อย คนค่ะ ทำให้เกิดภาระหนักในเรื่องของงบประมาณ ขณะที่ฝั่งไทยนะคะ ก็ยังคงต้องดูแลเหยื่อชาวต่างชาติอีกกว่า สองร้อย คน ที่มณฑลทหารบกที่ สามหนึ่งศูนย์ อำเภอเมืองตาก โดยเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ ทางสถานทูตได้มีการติดต่อรับตัวเหยื่อไปแล้ว ยี่สิบแปด คนโดยรัฐบาลไทยก็มีการกำหนดแนวทางใหม่นะคะ โดยให้สถานทูตของแต่ละประเทศเป็นผู้รับผิดชอบดูแลและรับตัวเหยื่อกลับไปเอง ยกเว้นกลุ่มพลเมืองจีน ซึ่งถูกส่งมาจากเมืองเมียวดีในรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาค่ะ
เออแต่ว่าที่ชเวโกโกเนี่ยทางผู้สื่อข่าวเขาลงไปตรวจสอบก็พบว่าเขาก็ยังพยายามที่จะใช้เครื่องปั่นไฟในการปั่นไฟอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ สำหรับบรรยากาศที่เมืองชเวโกโกนะคะ ซึ่งก็ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านวังแก้ว ตำบลแม่ป่า อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ขณะนี้ก็มีรายงานว่ายังคงมีไฟส่องสว่าง และก็มีการดำเนินกิจกรรมไปตามปกติค่ะ แม้ว่าไม่มีเสาไฟฟ้าหลักในการใช้งาน แต่ว่าก็ยังสามารถใช้เครื่องปั่นไฟ และระบบพลังงานแสงอาทิตย์ หรือว่าโซลาร์เซลล์เป็นแหล่งพลังงานหลักค่ะ
อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันไปไปมามากะเหรี่ยง DKBA เหมือนจะเสียงแข็งละ
ค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายในการดูแลเหยื่อ คอลเซ็นเตอร์ นะครับ สรุปก็คือว่า DKBA ส่งสัญญาณแล้วว่าจะหยุดช่วยเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนื่องจากรับภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหวนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองเนี่ยไทยเปลี่ยนแนวทางให้สถานทูตแต่ละประเทศเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบรับตัวเหยื่อกลับเองนะครับ ขณะที่ไทยจีนเมียนมาเตรียมตั้งคณะทำงานไตรภาคีจะประชุมกันสัปดาห์หน้า อันนี้ก็ถือว่าจบสถานการณ์ชายแดน
ค่ะ
ฝั่งเมียวดี
ค่ะ